สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะทำขนมชั้นนะคะขนมชั้นใช้แต่แป้งมันอย่างเดียวนะคะเราจะไม่ง้อแป้งท้าวกับ เอ่อแป้งข้าวเจ้านะคะเราจะใช้แต่แป้งมันอย่างเดียวนะคะทำออกมาแล้วนะคะอร่อยหอมหวานเหมือนกันนะคะเหนียวนุ่มนะคะ เดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าขนมชั้นที่มีแต่แป้งมันอย่างเดียวนะคะ ขอโทษทีนะคะเพื่อนๆเออที่ไม่ได้ใส่ไม่ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะลืมใส่ถุงมือนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่า ขนมชั้นที่มีแต่แป้งมันอย่างเดียวนะคะ ก็ทำได้เหมือนกันนะคะแป้งเหนียวนุ่ม เด้งดึง เห็นไหมคะน่าทานมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนสัตว์และวิธีทำกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แป๊วด้วยนะคะสำหรับคลิปใหม่ ทำคลิปใหม่ต่อไปนะคะ โอเคค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างและมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะเห็นไหมคะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆรับรองว่านิ่มข้ามคืนแน่นอนถึงแม้จะอยู่ในตู้เย็นเขาก็ยังนิ่มอยู่นะคะ ไปเลยค่ะเราไปเริ่มต้นทำกันเลยนะคะ เราจะมาเตรียมเอ่อน้ำเชื่อมกันก่อนนะคะเพื่อนๆ กะทิค่ะ เปิดไฟนะคะเพื่อนๆแล้วก็คน คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เราไม่ต้องคนให้เขาเดือดนะคะเพื่อนๆแค่น้ำตาลละลายเท่านั้นนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะอย่าใช้ไฟแรงนะ ใช้ไฟอ่อนๆคนให้เขา ให้น้ำตาลกับน้ำกะทิเข้ากันนะคะ คนให้ละให้น้ำตาลละลายนะคะ ถ้ากะทิที่เพื่อนๆใช้นะคะข้นเกินไปนะคะให้เพื่อนๆเติมน้ำลงไปได้นะคะนิดหน่อยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะให้น้ำตาลกับ กะทิเข้ากันดีนะคะอย่าให้เดือดนะคะเพื่อนๆแค่พออุ่นๆก็พอนะคะ แล้วเราก็จะไปเตรียมแป้งกันนะคะเพื่อนๆเราจะไปเตรียมแป้งแป้งมันกันนะคะ แป้งมันนะคะทุกคนแป้งมัน ตอนนี้เราจะมาเริ่มนวดแป้งกันนะคะเราจะค่อยๆใส่น้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆนวดแป้งเขานะคะ ใส่น้ำกะทิส่วนที่เหลือลงไปนะคะ แบ่งใส่สักสามครั้งนะคะทุกคน แล้วก็ค่อยๆคนเขา ให้เข้ากันนะคะ ครั้งที่สามใส่หมดเลยค่ะ ไม่มี เอ่อ ฝุ่นหรือ แป้งเป็นก้อนๆเป็นเม็ดๆนะคะ ตอนนี้เราจะมากรองแป้งกันนะคะเพื่อนๆใช้ตะแกรงตาถี่นะคะใช้ตะแกรงตาถี่แบบนี้นะคะกรอง กรองเอาเศษผงออกให้หมดนะคะ จะมีเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆนิดหน่อยนะคะว่าถ้าเพื่อนๆผสมแป้ง ผสมแป้งกับเอ่อเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะถ้าไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆว่าแป้งมันจะแข็งหรือมันจะเหลวเกินไปนะคะให้เพื่อนๆใช้ ใช้เอ่อใช้ลิตรตวงแบบนี้นะคะนี่ค่ะลิตรตวงนะคะ แบบนี้นะคะตวงเขาขึ้นไปให้ได้ หนึ่งจุดสี่ นะคะให้ได้ หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะคะให้ได้ หนึ่งจุดสี่ ลิตรอย่างนี้ตรงนี้นะคะนี่ค่ะตรงนี้นะคะ ให้ได้ หนึ่งจุดสี่ ลิตรอย่างนี้นะคะเขาจะ นึ่งออกมาแล้ว เออได้ปริมาณพอดีแต่อันนี้มันเพิ่มขึ้นไปนิดนึงค่ะอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ นิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะเขาจะไม่นิ่มแล้วเขาก็จะไม่เหลวจนเกินไปนะนิดหน่อยแค่นี้จะไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆนี่คือเคล็ดลับนะคะถ้าเพื่อนๆผสมแป้งเสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะให้เพื่อนๆเอาเอ่อเอาเอ่อ เอาถ้วยลิตรเนี่ยค่ะมาตวงนะคะเนี่ยค่ะ หนึ่ง หนึ่งจุดสี่นะคะหนึ่งจุดสี่นะคะหนึ่งจุดสี่ลิตรนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยให้เพื่อนๆเอามาตวงนะคะผสมเสร็จมาสองส่วนให้เท่าๆกันนะคะ ส่วนหนึ่งเราจะใส่สีนะคะวันนี้ใช้สีเหลืองนะคะ ส่วนสีขาวก็จะใส่น้ำลอยดอกมะลิลงไปนะคะ กลิ่นหัวน้ำลอยดอกมะลินะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบใบเตยก็ใส่น้ำใบเตยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบเออสีชมพูสีแดงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ วันนี้ใช้สีเหลืองนะคะ ส่วนสีขาวก็จะใส่น้ำลอยดอกมะลิลงไปนะคะ กลิ่นหัวน้ำลอยดอกมะลินะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะว่าเพื่อนๆจะใส่หรือเปล่าถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะน้ำลอยดอกมะลินะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ใบเตยเพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่น้ำลอยดอกมะลินะคะเพราะว่าเอ่อกลิ่นดอกมะลินะคะจะไปเอ่อดับกลิ่นใบเตยนะคะจะไม่เอ่อ แล้วเพื่อนๆก็จะไม่ได้เอ่อ ไม่ได้กลิ่นของใบเตยนะคะเพราะว่ากลิ่นของหัวดอกมะลินะคะหัวน้ำดอกมะลินะคะเขาจะมีกลิ่นแรงกว่าใบเตยนะคะ มันจะไปกบกันนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มนึ่งกันนะคะตอนนี้เตานึ่งเอ่อซึ้งนึ่งที่วอร์มไว้ก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนึ่งกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำก็เดือดดีแล้วนะคะแล้วพิมพ์ที่ พิมพ์ที่ใส่ไว้ก็ร้อนแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มนึ่งชั้นแรกกันเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเอ่อถาด สี่คูณสี่ครึ่งนะคะเป็นถาดเล็กนะคะไม่ใช่ถาดใหญ่นะคะเพื่อนๆ ชั้นแรกเราก็จะมาใส่ สีขาวค่ะ ใส่ไปให้เต็มเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สามนาทีนะคะ เพื่อนๆคะอย่าลืมเอาเออผ้าหรืออะไรนะมัดมัดปากหม้อมัดฝาหม้อไว้นะคะเพราะว่าเออผ้าจะช่วยกันไม่ให้น้ำหยดลงไปในขนมของเรานะคะเดี๋ยวหน้าขนมของเราจะไม่สวยนะคะให้ให้ใช้วิธีผูกแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมคะ ตอนนี้สามนาทีผ่านไปแล้วนะคะเราจะมาดูกันนะคะเพื่อนๆว่าขนมเราสุกหรือยังชั้นแรกนะคะ เห็นไหมคะชั้นแรกสุกแล้วค่ะถ้าสุกแล้วเขาจะออกเป็นสีใสๆนะคะเห็นไหมคะว่าเขาจะไม่ออกเป็นสีขาวนะคะจะเป็นสีใสๆนะคะตอนนี้เราก็จะมาหยอดชั้นที่สองนะคะแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าก่อนหยอดนะคะเพื่อนต้องคนก่อนนะคะคนอย่างนี้ก่อนนะคะ คนให้เขา คนให้เขาเข้ากันดีแล้วเราค่อยหยอดนะคะแป้งเอ่อขนมของเพื่อนๆจะได้ไม่แข็งนะคะจะได้ไม่อีกชั้นหนึ่งแข็งอีกชั้นหนึ่งนิ่มนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ชั้นนี้เราจะเพิ่มเวลานะคะเพื่อนๆชั้นแรกสามนาทีชั้นที่สองก็จะต้องเป็นสี่นาทีนะคะ ตอนนี้สี่นาทีผ่านไปนะคะเพื่อนๆขนมชั้นที่สองของเราก็สุกแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาเริ่มหยอดชั้นที่สี่กันนะคะเพื่อนๆ ส่วนตอนนี้เราก็จะมาหยอดขนมชั้นสุดท้ายกันนะคะทุกคน ชั้นสุดท้ายของเราจะเป็นสีเหลืองนะคะเราจะเอาสีเหลืองไว้ด้านบนนะคะจะได้เอ่อดู จะได้ดูสวยนะคะ ส่วนชั้นนี้นะคะเพื่อนๆเราจะนึ่งนานหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ขนมเขาเอ่อ สุกดีนะคะเพื่อนๆอย่านึ่งเร็วนะคะนึ่งต่อไปอีกสักประมาณ ห้าหก นาทีนะคะ เพื่อนๆครับวิธีแกะขนมชั้นออกจากถาดของเรานะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะเพื่อนๆก็ใช้มือค่อยๆกดเขาอย่างนี้นะคะ เลาะออกเลาะเขาออกมาเรื่อยๆนะคะสี่ด้านนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะถ้าเพื่อนๆจะทาน้ำมันหรือไม่ทาน้ำมันก็ไม่มีปัญหานะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆ เอามือนะคะอย่างนี้นะคะช้อนเขาออกมานะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะแกะร่อนออกมาได้อย่างง่ายดายนะคะ เออ ถาดนี้กันอีกนะคะก็ตัดเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เราทำทานเองนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเออ ไปเน้นความสวยงามมากนะคะ ถ้าไม่อยากให้ติดนะคะเพื่อนๆก็เอาน้ำมันเอาน้ำมันทานะคะ น้ำมันทามีดนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าขนมชั้นนะคะ ขนมชั้นขนมไทยของเรานะคะทำง่ายนิดเดียวนะคะทำง่ายนิดเดียว อันนี้มีหนึ่งสองสาม สี่ สี่ชั้นนะคะสี่ชั้นแต่หนาหน่อยนะคะ อันนี้มีห้าชั้นนะคะ แต่บางอันนี้สี่ชั้นแต่หนาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแกะดูกันนะคะเพื่อนๆว่าเออ ขนมชั้นของเรานะคะ จะแกะออกมา หน้าตาเป็นไงนะคะ เห็นไหมคะ นิ่มมากเลยนะคะ อยากจะฝากให้เพื่อนๆลองนำเอาไปทำทานกันเองดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวิดีโอคลิปใหม่ ต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ